หาค่าพิกัดจุดตั้งกล้องค่ะ โดยใช้โปรแกรม Resection ค่ะ ใส่ค่าพิกัด N ในจุดแรกนะคะ ค่าสำหรับโปรแกรม Resection นะคะ แค่เรายิงแค่ 2 จุดนะคะ เราก็สามารถรู้ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องของเราได้นะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันหนึ่งอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะมาหาค่าพิกัดจุดตั้งกล้องค่ะ โดยใช้โปรแกรม Resection ค่ะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Sokkia รุ่นเซต 530RK มือ 2 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเข้าใช้งานกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานะคะไปเลือกโหมดการยิงนะคะ แล้วก็ตั้งค่าหน้าเป้านะคะ โดยกดเปลี่ยนหน้าเพจไปที่ฟังก์ชันค่ะ แล้วเลือกเข้า EDM ที่ F4 ค่ะ เพื่อไปตั้งค่าหน้าเป้าแล้วเลือกโหมดการยิงของเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ 1 จะเลือกแบบ Fire Mode นะคะ เป็นยิง 1 ครั้งนะคะ แล้วหน้าเป้าของเรานะคะ 1 จะเลือกแบบ non prism นะคะ ก็ยิงแบบไม่ใช้เป้าปริซึมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ PC นะคะก็จะเป็นค่าหน้าเป้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรายิงแบบ non prism นะคะ เราก็ไม่ต้องใส่นะคะ กดลูกศรเลื่อนลงมาได้เลยค่ะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นอุณหภูมิของตัวกล้องนะคะ ก็ให้เรากดลูกศรเลื่อนลงมาได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะกด Enter ค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อออกมายังหน้าหลักแบบนี้แล้วนะคะ ให้เรานะคะไปที่ปุ่มรูปไฟค่ะ เพื่อเปิดไฟหน้าจอค่ะ 1 ครั้งนะคะ แล้วกดอีก 1 ครั้งเพื่อเปิดเลเซอร์ค่ะ ค่ะเมื่อเราเปิดเลเซอร์ชี้เป้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานะคะไปที่ปุ่มเมนูหมายเลข 1 ค่ะ แล้วกดที่ลูกศรเลื่อนลงนะคะ เพื่อหาโปรแกรม Resection ค่ะ เราก็จะเจอโปรแกรม Resection แล้วนะคะ จากนั้นนะคะกด Enter เข้ามาค่ะ ให้เลือกเข้า NEZ นะคะ กด Enter ค่ะ เมื่อเข้ามายังหน้านี้แล้วนะคะ ให้เรากดที่ Angle F3 ค่ะ แล้วกด Yes ที่ F4 ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราใส่ค่าพิกัด N ในจุดแรกนะคะ ค่าพิกัด N นะคะ เดี๋ยว 1 จะใส่อยู่ที่ 102.390 นะคะ จากนั้นนะคะกดลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ ค่าพิกัด E นะคะ 1 จะใส่อยู่ที่ 100.290 ค่ะ จากนั้นนะคะกดลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ แล้วก็กด Enter ค่ะ เมื่อกลับมายังหน้านี้นะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องไปยังจุดพิกัดแรกของเรานะคะ จากนั้นนะคะให้กด Disc ที่ F1 ค่ะ แล้วกด Yes ที่ F4 ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะให้เราใส่ค่าพิกัดจุดที่ 2 ที่เราทราบนะคะ เดี๋ยวค่าพิกัด N นะคะ 1 จะใส่อยู่ที่ 100.290 ค่ะ กดลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ ค่าพิกัด E นะคะ 1 จะใส่อยู่ที่ 102.110 นะคะ กดลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ จากนั้นนะคะกด Enter ค่ะ เมื่อมายังหน้านี้นะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่ 2 ได้เลยค่ะ โดยการคลายล็อกตัวกล้องนะคะ แล้วเล็งไปยังจุดที่ 2 ค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังจุดที่ 2 แล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เรากด Disc ที่ F1 ค่ะ แล้วกด Yes ที่ F4 ค่ะ ค่ะสำหรับโปรแกรม Resection นะคะ แค่เรายิงแค่ 2 จุดนะคะ เราก็สามารถรู้ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องของเราได้นะคะ เราสามารถเข้าไปดูค่าพิกัดจุดตั้งกล้องของเราได้นะคะ โดยกด Cal ที่ F4 ค่ะ ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องของเราก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าเราต้องการกดบันทึกนะคะ ก็ให้กด REC ที่ F3 ค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็เป็นวิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม Resection ในเบื้องต้นนะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Sokkia รุ่น Z 530RK มือ 2 ค่ะ ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องมือ 2 Sokkia รุ่น Z 530RK ตัวนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นกล้องสำรวจมือ 1 รุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ ที่สาขารังสิตค่ะ หรือจะเป็นโชว์รูม P Number 1 จังหวัดสมุทรปราการก็ได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 02-181-6844 หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ และสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีก ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับวันนี้นะคะหนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ